สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมปี หกเจ็ด นะครับ วันนี้จะวางแนวทางฮานอยนะครับ ให้คอฮานอยเหมือนเดิม อยากเมื่อเช้าลงแนวทางลาวพัฒนาไปแล้วนะครับเนาะสำหรับคอลาวพัฒนา ตัวนี้ก็เป็นคอฮานอยนะครับ ตัวนี้บางคนเล่นแต่ละลุ้นแต่ลาวพัฒนานะครับเนาะบางคนก็ลุ้นแต่เฉพาะฮานอยประมาณนี้บ่าวสารคามได้หมดนะครับเนาะนอยลาวไทยได้หมดเลยนะครับเนาะขออย่างเดียวจะเบิ้ลก็พอนะครับเนาะถ้าเบิ้ลก็จบเลย จบเกมนอยลาวไทยได้หมดนะครับบ่าวสารคามบางคนก็รัฐบาลอย่างเดียวนะครับเนาะก็แล้วแต่สะดวกนะครับบ่าวสารคามลงให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านเหมือนเดิม <coughs> ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเนาะก็วันนี้ก็ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับก็เอาคลิปพานวนมาเที่ยวที่ป้อมพระจุลนะครับเนาะสูดอากาศบริสุทธิ์ริมทะเลนะครับลมพัดเย็นๆนะครับเนาะที่อ่าวไทยนะครับเนาะไหว้เสด็จพ่อรอห้าเสร็จก็วิ่งออกกำลังกายปั่นจักรยานก็ออกกำลังกายนะครับเนาะนั่งพักเหนื่อยนั่ง <coughs> สูดอากาศบริสุทธิ์ริมทะเลนะครับเนาะเย็นดีมากนะครับตอนเย็นๆแดดร่มลมตกคนมาเที่ยวเยอะนะครับเนาะมีเด็กๆพ่อแม่ผู้ปกครองพาเด็กๆมาเที่ยวเยอะนะครับ มีน้องๆเรียนจบมาถ่ายรูปรับปริญญาเป็นที่ระลึกก็เยอะแยะนะครับเนาะเยอะแยะเลย อากาศเย็นดีมากนะครับเนาะผมชอบบรรยากาศ นั่งตอนเย็นนะครับเนาะใครอยู่ใครอยู่ใกล้ๆก็มาเที่ยวได้นะครับเห็นบรรยากาศพักผ่อนหย่อนใจนะครับเนาะบ่าวสารคามนั่งรถมาแป๊บเดียวครับมีที่นั่งสบายนะครับเนาะอย่างที่เห็นในภาพนะครับพาน้องนนท์มานั่งดูเรือด้วยนะครับเนาะดูเรือ ก็ถือว่ามาเที่ยวนะครับก็ได้แนวทางแนวทางก็ด้วยในตัวก็เน้นไปที่แนวทางนะครับแนวทางก็จะมาเป็นเพียงแค่แนวทางเหมือนเดิม <coughs> ถ้าไม่ชอบก็ชมความบันเทิงนะครับเนาะก็ก่อนอื่นดูผลเมื่อวานก่อนนะครับเนาะเมื่อวานฮานอยห้าโมงนะครับรอบห้าโมงสองตัวล่างหนึ่งหนึ่งนะครับเริ่มต้นก็ล่างไม่ดีนะครับเนาะสองตัวล่างหนึ่งหนึ่งสามตัวบนก็เก้าสี่เจ็ดนะครับหนึ่งหนึ่งกับเก้าสี่เจ็ดหนึ่งหนึ่งไม่มีสักตัวนะครับเก้าก็ไม่มีสักตัวเก้าสี่เจ็ดไม่มีนะครับเนาะก็มาที่รอบหกโมงนะครับสองตัวล่างก็หกหกอีกแล้วนะครับเนาะเบิ้ลตะพึดตะพือนะครับเนาะลำพังไม่เบิ้ลก็ลำบากนะครับฮานอยสองตัวล่างหกหกสามตัวบนก็สี่สี่หนึ่งอันนี้ก็เกือบบนเกือบเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังอีกนะครับเนาะเกือบเบิ้ลล่างเบิ้ลบนอีกนะครับเนาะเป็นสี่สี่หนึ่งถ้าหนึ่งสี่สี่ก็จบเลยนะเลยนะครับ สี่สี่หนึ่งล่างหกหกเราก็ไม่มีนะครับเนาะ สี่สี่หนึ่งเราไม่มีมีแต่สี่ห้าสี่สามนะครับ หกหกก็ไม่พูดถึงนะครับเนาะไม่ต้องพูดถึงไม่มีอยู่แล้วนะครับเนาะเลขเบิ้ล แล้วก็มาที่รอบหกไอ้ทุ่มหนึ่งนะครับทุ่มหนึ่ง ทุ่มหนึ่งก็สองตัวล่างก็แปดสอง สามตัวบนก็แปดห้าหกนะครับ แปดสองกับแปดห้าหก ทางเราไม่มีนะครับเนาะแปดไม่มีสักตัวนะครับเราห่างไกลความเจริญมาก แต่เสียดายนะครับเนาะ รอบ สี่โมงนะครับเนาะรอบเฉพาะกิจ สี่หกไปเข้าเต็มๆนะครับตัวนี้เลยนะครับเนาะดวงไม่มีโชคไม่มีนะครับเมื่อวาน สองวันแล้วครับเนาะสองสองวันหงายหลังไป วันนี้ก็ลุ้นไปด้วยไปด้วยกันนะครับว่าจะเป็นยังไงจะจับทางได้ไหมก็ลุ้นไปด้วยกัน ดูที่วันนี้จะแก้มือได้ไหมวันนี้ สะดวกจดจดไว้นะครับเนาะใครสะดวกจด สะดวกแคปกดเราแคปเหมือนเดิมนะครับเนาะก็ลืมไปนะครับเนาะ ทวน เบอร์เซียนทวีให้นะครับเนาะเบอร์ไลน์เซียนทวี สลับคอฮานอยนะครับ นอกจากแนวทางบ่าวสารคามแล้วยังมียังมีแนวทางของเซียนทวีนะครับ แนวทางดีๆแม่นๆนะครับจากเซียนทวี เป็นทางเลือกนะครับเนาะ มีให้ทุกวันนะครับเบอร์ไลน์นะครับบันทึกไว้แล้วไลน์ไปขอส่วนตัวได้เลยนะครับเนาะ เพราะว่าไม่ได้ลงในคลิปช่องบ่าวสารคาม ไลน์ไปขอส่วนตัวได้เลย เบอร์ไลน์นะครับศูนย์ เก้า สอง ห้า สอง สาม แปด ห้า เจ็ด หก ศูนย์ เก้า สอง ห้า สอง สาม แปด ห้า เจ็ด หกนะครับ ส่วน ไอ ดี ไลน์นะครับก็ทวีนะครับ T A V W E เจ็ด แปด แปด เจ็ด สาม เก้า T A V W E เจ็ด แปด แปด เจ็ด สาม เก้า นะครับ ไลน์ไปขอได้เลยนะครับเนาะ ครับคอฮานอยนะครับคอฮานอยไลน์ไปได้เลยได้เลยนะครับเนาะ มีแนวทางที่ดีแม่นๆให้ทุกวันนะครับไลน์ไปได้เลย นอกจากของบ่าวสารคามแล้วก็จัดไปเลยนะครับมีสองช่องทางให้เลือกนะครับเนาะ ชอบ แนวทางของใครก็จัดของคนนั้นนะครับเป็นทางเลือก ขอบคุณเซียนทวีนะครับเนาะให้แนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องนะครับเนาะ ก็มาที่แนวทางของบ่าวสารคามนะครับ วันนี้ วันนี้เด่น เก้าเด่นศูนย์นะครับ เด่นเก้าเด่นศูนย์ จับคู่นะครับหนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสาม สองศูนย์ สามศูนย์ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสามนะครับ ทวนอีกครั้งนะครับวันนี้เด่นเก้าเด่นศูนย์ จับคู่หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสาม สองศูนย์ สามศูนย์ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม นะครับ แปดคู่ แปดคู่นี้ให้เน้นไปที่ เก้าหนึ่ง เก้าศูนย์ แล้วก็หนึ่งศูนย์ นะครับ เก้าหนึ่ง เก้าศูนย์ หนึ่งศูนย์ สามคู่นี้นะครับเนาะ ให้เน้นๆไปเลย ก็ชุดสามตัวนะครับ ก็มีลุ้นสี่ชุดเหมือนเดิม ก็มี สามเก้าหนึ่ง สามเก้าศูนย์ สามหนึ่งศูนย์ สามหนึ่งสอง นะครับ ทวนอีกครั้งนะครับ ชุดสามตัว สามเก้าหนึ่ง สามเก้าศูนย์ สามหนึ่งศูนย์ สามหนึ่งสอง ก็สี่ชุดนี้เขาให้เน้นไปที่ สามเก้าหนึ่ง นะครับ แล้วก็ สามเก้าศูนย์ สามหนึ่งศูนย์ สามเก้าหนึ่ง สามเก้าศูนย์ สามหนึ่งศูนย์ สามชุดนะครับ ชุดสามตัว ก็ครบถ้วนนะครับ ทั้งชุดสามตัวแล้วก็สองตัวนะครับเนาะ สำหรับฮานอยวันนี้ ดูซิวันนี้จะกลับขึ้นมาได้ไหม หลังจากสองวันหงายหลังครับเนาะ หงายหลังหน้ามืดเลยสองวัน วันนี้จะเป็นยังไงจับทางได้ไหมก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับเนาะ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ ท้ายคลิปใครงบน้อยตัวเน้นที่ผมเน้นให้นะครับ ก็จัดไปนะครับเนาะ วันนี้มี เก้าหนึ่ง เก้าศูนย์ หนึ่งศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าศูนย์ หนึ่งศูนย์ สามคู่นะครับ ตัวเน้นที่ผมเน้นให้สำหรับคนงบน้อยนะครับ เผื่อฟุกเข้านะครับเนาะ ก็หลุดไปสองวันแล้วครับเนาะ สองวันซ้อนแล้ว วันนี้จะเป็นยังไง จับทางได้ไหมก็ลุ้นไปด้วยกัน ถ้าชอบค่อยจัดนะครับ ถ้าขัดก็ผ่านเหมือนเดิม ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเหมือนเดิมนะครับเนาะ ก็ลุ้นอย่างเดียวนะครับ ไม่มีอะไรวันๆห้ามเบิ้ลก็พอนะครับเนาะ อย่างอื่นเดี๋ยวว่ากันทีหลังนะครับเนาะ ห้ามเบิ้ลก็พอ ลำพังไม่เบิ้ลก็ลำบากนะครับเนาะ ขอร้องว่าอย่าเบิ้ลเลย ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ทุกคนเฮงๆรวยๆ เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ